โอ้โห บรรยากาศ ยามเย็นๆของ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะถือว่า บรรยากาศ ดีมากๆเลยสวยงามมากๆเลย เนี่ยวิวของโรงพยาบาลนะ ก็จะ ด้านหน้าของโรงพยาบาลก็จะมองเห็นภูเขานะ ด้านหน้าเป็นภูเขา ด้านหลังเป็นบ่อน้ำนี่ ก็ถือว่าฮวงจุ้ยที่สุดยอดจริงๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ บรรยากาศเย็นๆนะ หน้าหนาวน้าเล็กก็พามาเก็บบรรยากาศมาชมบรรยากาศ ช่วง พระอาทิตย์กำลัง ลับเหลี่ยม เขานะ ก็คือพระอาทิตย์ตกดินนั่นเองนะ บ่อน้ำของเราปีนี้ถือว่าน้ำเยอะมากๆเลย พายุเข้าช่วงหลัง นะแรกๆก็โหแห้งเหลือเกินนะคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ พอดี ฝนตกมาทีๆช่วงหลังนี่เองทำให้น้ำใน บ่อน้ำของเราเนี่ยโอ้โหเต็มเลยฮะนะ บรรยากาศตรงนู้นเห็นไหมฮะนกบินโอ้โห สวยงามเลยฮะนะ ที่นี่นกเยอะฮะนะ ก็เป็น เนี่ย ต้นไม้ต้นนั้นนะมีนกมาเกาะเพียบเลย เนี่ยบรรยากาศของ บ่อน้ำของเรา สวยงามฮะนะ มันก็พบค่ำใกล้จะมืดแล้วนะ ใช้แสงช่วยนิดหนึ่งนะ ถ้าไม่ใช้แสงช่วยมันก็จะเป็นมืดๆแบบนี้นะ ถือว่าสวยๆงามๆนะ นี่ แสงจริงๆก็จะเป็นแบบนี้ นะ ถือว่าสวยงามฮะนะ โซนนี้ก็จะเป็นโซน แฟลตที่พักนะ เนี่ย แฟลต3แฟลต4แฟลต5แฟลต6นะน้าเล็กอยู่แฟลต6มีแฟลต7แฟลต8ฝั่งโน้นนะ ด้านหน้าแฟลต3แฟลต4ก็จะเป็น แฟลต1กับ2เนี่ยบรรยากาศดีฮะนี่ ก็ถือว่าเป็น เหมือนสวนสาธารณะที่นี่มีคนมาออกกำลังกายกันทุกวันฮะทั้งเช้าทั้งเย็นนะ มีลานให้ออกกำลังกายมี เครื่องเล่นนะ พวกฟิตเนสอะไรเล็กๆน้อยๆนะพอที่จะใช้บริหารได้นะ นี่ฮะ โอ้โหนู่น บ่อน้ำเรานี่ก็กว้างมากๆเลยนะ ก็เนื้อที่หลายสิบไร่อ่ะ ก็เป็นแหล่งเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ยามจำเป็นนะ นู่นฮะนกเห็นไหมฮะนกสวยๆงามๆบินมา โน่น กลับจาก หากินกันนะก็มาเนี่ย ก็มีนกทยอยบินกลับมานะ นี่แหละมา3ตัว เนี่ยบรรยากาศแบบนี้สวยงามฮะ ร่อนลงแล้วเอาแวบลง อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะ น้าเล็กก็มาเก็บบรรยากาศ ริมคลองของเรามาฝากนะ เนี่ย เห็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ถือว่าโอ้โห สวยงามจริงๆฮะ น่ามาพักผ่อนน่ามาออกกำลังกายกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะเล็กนะครับผม